ชีวิตฉันเหมือนลมพัดไกล ไม่มีขอบฟ้าให้หยุดไป สูงแค่ไหน ใจก็ไหว ขึ้นเขา ลงหุบยังไงก็ไป หัวใจฉันไม่มีวันตาย ไม่มีลิมิต ชีวิตติดดอย หัวใจลอยลมรักจะลอย ไม่มีลิมิต ชีวิตจะคอย โลกจะหมุนไป ฉันไม่ถอย ฝันใหญ่เท่าฟ้า ไม่เคยกลัว ชีวิตมีรสชาติทุกวันชัวร์ยิ้มให้ฟ้ากว้าง รอวันตัว ลมพัดแรง ฉันก็ยังวิ่ง ไม่มียังฉันพร้อมจะทิ้ง ทุกความกลัวที่มาขวางทาง ไม่มีลิมิต ชีวิตติดดอย หัวใจลอยลอยลมรักจะลอย ไม่มีลิมิต ชีวิตจะคอย โลกจะหมุนไป ฉันไม่ถอย ไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิต
Test test <coughs> อ่าโอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านที่ รับชมอยู่ทุกท่านนะครับ ทั้งท่านที่ ทันไลฟ์ และไม่ทันไลฟ์เนาะ ก็เจอกันวันนี้ บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงยี่สิบเอ็ดนาทีวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับท่านที่รับชมอยู่ ก็ อืม ภาพเสียงชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวมาเริ่ม เริ่ม บิตคอยน์ บิตคอยน์มีแก้เนาะ บิตคอยน์ <laughs> บิตคอยน์มีแก้นะครับ ครับ สวัสดีครับ คุณโจ้ คุณฮอตเลอร์ ยังฮอตอยู่ไหม <laughs> อ่ะ บิตคอยน์ เอา บิตคอยน์กับ ethereum สองตัวนะครับ ผู้ชม ครับ ขอบคุณครับ ชัดเจน ผู้ชมมีอยู่สอง สองท่าน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลัง อ่า เดี๋ยว บิตคอยน์ ความเดิมเนาะ ความเดิมชุดนี้เป็นขาขึ้นนะครับ ชุดนี้เป็นขาขึ้น หนึ่ง extend นะครับ หนึ่ง extension ก็ตาม ตามที่บอกเนาะว่าไม่ ไม่ ไม่เข้าสปอตนะครับ จนกว่าจะ จะมีลงมาหนึ่งชุดเจ็บๆเนาะ ลงมาหนึ่งชุดเจ็บๆ ตอนนี้ก็น่าจะเจ็บแล้วนะครับ เจ็บใช้ได้อยู่ เป็นคลื่นหนึ่ง มุมมองนี้ ตอนนี้ก็คือลง ลงคลื่นสองนะครับ สำหรับ Bitcoin เป็นรูปแบบ correction flat strong B นะครับ ขา C ลงรูปแบบ เทรนเนาะ ตามตำรานะครับ ตามตำรา แต่ดูเหมือนว่ามีกำลังนิดนึง ก็อาจจะถึงฟิโบแนวสุดท้ายก็ได้นะครับ สำหรับ Bitcoin อืมอาจจะถึงแนวสุดท้าย ก็เป็นได้นะครับ อาจจะถึง แปดหมื่น อาจจะถึง แปดหมื่น เนาะ เดี๋ยววันนี้เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาจังหวะออกก่อน จะเด้งขึ้นอยู่ จะเด้งขึ้นเข้าไปอยู่ โซนนี้ก็ตาม ตามที่ไลฟ์ให้ฟังมาตลอดนะครับ ไม่ได้เล่นสปอตเนาะ เข้ามาเทรดใน เอ็ม ที โฟร์ อย่างเดียวนะครับ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ เดี๋ยวขานี้จะเก็บสปอตนะครับ สำหรับ Bitcoin เก็บไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวหาจุด จุดออกก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นคลื่นสามแหละ มีกำลังนะครับ เรื่อง เรื่องของเขาเนาะ เราห้ามเขาไม่ได้หรอก เขาจะขึ้นจะลง การลาเบล การซื้อมัน มันก็เรื่องของเรา อ่ะ ดูเหมือนเขามีกำลังนะครับ ลงมาทดสอบ trend line แล้ว ลงมาทดสอบ อ่า channeling ชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลื่นสามนะครับ ขาลงขา C ต้องมีห้าคลื่นเนาะ โอเค หนึ่ง สอง สาม น่าจะยังไม่จบ <coughs> คลื่นสาม เดี๋ยวซูมย่อย ซูมย่อยขาข้างในนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาซูมย่อยขาข้างใน ชุดนี้เนาะ ชุดนี้เนี่ยมันจะมีสอง scenario นะครับสำหรับคลื่นสาม ถ้าวันนี้เนี่ยมีดีดกลับขึ้นมาโซน เก้าหมื่นห้าพัน อ่าแสดงว่าสามจบ สามย่อยจบ แล้วก็เตรียมลงโซน แปดหมื่นหกพัน อ่ะอาจจะมีดีดกลับมาหนึ่งทีนะครับ เก้าหมื่น โซน เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน จะเป็นจุดออกของของ Adream นะครับสำหรับ Bitcoin จะออกก่อนเนาะ แต่ถ้าแต่ถ้าวันนี้เนี่ย ถ้าวันนี้หลุดโลตรงนี้ลงมาเนาะ โซน แปดหมื่นหกพัน นะครับ แปดหมื่นแปดพัน ถึง แปดหมื่นหกพัน เนี่ย แล้วจะมีดีดกลับเหมือนเดิมนะครับ โซน เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน ก็จะเป็นจุดทิ้ง จุดโดดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นยังมีสอง สอง scenario นะครับ ยังไม่ชัดเจน ถ้าหลุด low ก็อ่ะสามไม่จบจะลงมาอีกนะครับ บริเวณ แปดหมื่นแปดพัน ถึง แปดหมื่นหกพัน นะครับ ยังคิดอยู่ว่าจะ buy สวนไหมนะครับ แล้วก็มาออกโซน เก้าหมื่นหกพัน เดี๋ยวจะออกแล้วรอรอรับต่ำเนาะสามมีกำลังนะครับสามมีกำลังจะหาจุดออกยังไม่ได้เสียหายหรอก แดงอ่อนๆหนึ่งสองคลื่นสามหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะลงมาจบสามสามใหญ่ ต้องมีห้าคลื่นนะครับ ขา C ต้องมีห้าคลื่น โดยต้องไม่หลุดโลอ่าโลสำคัญ โลนี้ โลเจ็ดหมื่นสี่นะครับ ต้องไม่หลุดโลหนึ่งสอง ถ้าหลุด low ก็เป็นอย่างอื่น สาม ราวๆนี้แหละ สาม สี่ ห้า มันเป็นกราฟล็อกนะครับ กราฟล็อกการิทึม อาจจะไม่ถึง สาม จะมีชุดหนึ่งถอยแรงๆเนาะ จะมีชุดหนึ่งดึงกลับแรงๆ เก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นหก นะครับ เป็นคลื่นสี่ แล้วก็จะทุบหนึ่งทีก่อนไป คาดการณ์ว่าอาจจะถึง แปดหมื่นถ้วนนะครับ อาจจะถึง แปดหมื่นถ้วน แปดหมื่นถ้วนๆ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็ได้เนาะ โซนนี้ มันก็เป็นไปได้นะครับ Bitcoin Order Block มันอยู่ตรงนี้แหละ Order Block จะอยู่โซนนี้ แปดหมื่นสองพัน ถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวจะเด้ง จะเด้งก่อนหนึ่งที เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน เด้งให้ออกนะครับ ทั้งสอง scenario สำหรับ Bitcoin ชัดเจนเนาะ เอาคอยเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ถือยาวจริงๆก็เอาไว้ก่อน ใจเย็นๆ แต่ผมเชื่อว่าจบ ยังไงก็แล้วแต่จบเหตุการณ์นี้เนี่ย Bitcoin น่าจะเป็นขาขึ้นนะครับ มองเพราะผมตามขาขึ้นมา รอมันถึงคิวที่จะต้องซื้อแล้วอ่ะ มัน มันต้องตามแผนนะครับ เพียงแต่ว่าขยับแผนลงมาอีกนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวเด้งขึ้นไป เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน เดี๋ยวจะออกก่อนเนาะ หลุดลงมา แปด แปด แปดหมื่นหก เนี่ย แปดหมื่นหก ถึง แปดหมื่นแปด อาจจะ อาจจะเล่นสั้น อาจจะนะครับ เดี๋ยวต้อง ต้องรอดูก่อนเนาะ สำหรับ Bitcoin นะครับ แต่เชื่อว่าขึ้น จบเหตุการณ์นี้จบยังไงก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่าขึ้นนะครับ เพราะว่าโครงสร้างชุดนี้ผมมองเป็นรูปแบบเทรนด์ โครงสร้างนี้เนาะ ขึ้น ห้า คลื่นนะครับ แล้วก็มีการพัก สาม คลื่นเนาะ ก็ตามตำรานะครับ รูปแบบเทรนด์ตามตำรา พักจบขึ้นต่อ สองแสน ก็จุดที่น่าสนใจ แปด ต้องขยับนะครับ ต้องขยับไปเป็น แปดหมื่น เนาะ Bitcoin ต้องขยับโลลงไปเป็น แปดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้าพัน โซนนั้นนะครับ เอวังสำหรับ Bitcoin เป็นคลื่นสองใหญ่ ก่อนที่จะเป็นขาขึ้นต่อไป เพราะว่ามีการกลับลำเนาะ เฟดกลับลำนะครับ อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น น้ำมันก็ยังไม่ลง เป็นเหตุให้ปัจจัยในการผลิตเพิ่มขึ้นด้วย สำหรับฝั่งฟันนิดๆ อ่าโอเค จบ Bitcoin เดี๋ยวไป ethereum ethereum ยังไม่ถึงจุดเข้าซื้อสักเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าอาจจะต้องขยับเนาะ อาจจะต้องมาอยู่โซนกลางละ อาจจะลงมาถึง แปดหมื่นหกพัน แปดหมื่นห้าพัน นะครับ Bitcoin ก็ แปด แปดหมื่น อี ที เอช ก็จะ แปดหมื่น เหมือนกัน อาจจะเป็นราคาเดียวกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆ แต่เชื่อว่าชุดนี้ผมมองเป็นเทรนด์เนาะ เป็นรูปแบบเทรนด์จ๋า เพียงแต่ว่าชุดนี้เนี่ย ชุด slope เนี่ยเราอ่า เราจับสวิงผิดไปคิดว่าเป็น สาม สี่ เพื่อที่จะขึ้น ห้า นะครับ แต่การ label เนี่ยทบทวนแล้วนะครับ ผ่านการทบทวนแล้ว มันถูกต้องนะครับ การ label ถูกต้อง เพียงแต่ว่ามองมองมองตีโป่งชุดนี้เพื่อขึ้นต่อชุดเดียวแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เป็น alternate เขาแต่อย่างใดเป็น primary เขาการนับคลื่นรูปแบบหลักนะครับ ยังยังถูกกดขาขึ้นชัดเจน สำหรับ Ethereum เนาะ ก็รอก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ ก้อนนี้แหละ อาจจะ แปดหมื่นละ เนาะเดี๋ยวจะขยับลงมา แปดหมื่น นะครับ เป็นโครงสร้าง ซับซ้อน เราจะเห็นได้ว่าเขาลงตอนนี้มันลงแรง แต่ว่ามันไม่ได้ลงแบบรูปแบบรูดนะครับ ไม่ได้ลงอะไรขนาดนั้นก็เป็นมองเป็น combined corrective นะครับ combined corrective ลงสะสมขึ้นต่อ เนาะธรรมดานะครับ มีคนซื้อมีคนขายเรื่องปกติ หรืออาจจะเป็น เอ บี ซี ก็ได้นะเนี่ย อืม แต่มองก้อนนี้นะครับ อาจจะ แปดหมื่น ก็ได้ Ethereum ยังไม่ได้เอานะครับ ยังไม่ได้ซื้อ อืม โอเคเนาะ อาจจะมีเด้งนะครับ short ก็ short ไม่ได้ ถ้าไม่เด้งก็อย่า short สำหรับฝั่ง short มันไม่ใช่เวลาอ่า ไม่ใช่เวลา short แล้วแหละนะครับ มันเป็นเวลารอมากกว่า อาจจะมีเด้งก่อนที่จะลงอีกหนึ่งชุด แปดหมื่นห้าถึงแปดหมื่น นะครับ แอด Dream ขยับลงแล้ว เป้าซื้อรอบก่อน เก้าหมื่นสี่พัน ยังไม่ถึงเลย นะครับ โอเค อะไรอีก Solana Solana แอด Dream ไม่เคลียร์นะครับ Solana ไม่เคลียร์ ถ้าลงไม่ถึง เก้าสิบห้า เนี่ยไม่เคลียร์ ไม่กล้า แต่ถ้าแบบหลุด low นะครับ หลุด low นี้ หลุด low เก้าสิบห้า ชุดนี้ลงมาได้ Solana จะเป็น หน้า all in อยู่ นะครับ เป็นเหรียญที่ all in ได้ ถ้าหลุด low ถ้าหลุด low และต้องลงมาแตะ Fibo Degree นะครับ แปดสิบเก้า ดอลลาร์ถึง อ่า เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ จะอยู่ระหว่างนี้นะครับ กดดีกรีหนึ่ง สอง เนาะ คลื่นสองในเว็บสาม จะพักตัวตื้นนะครับ เพื่อที่จะขึ้นต่อ ก็ยังยังต้องรอกันต่อ ถ้าไม่หลุดก็ก็ไม่ยังไม่กล้าวิเคราะห์ให้เท่าไหร่นะครับสำหรับกราฟ Solana แต่ถ้าลงมาอย่าลังเลนะครับ จะอยู่ระหว่าง แปดสิบเก้าถึงเจ็ดสิบห้า จุดจบขาลงชุดนี้นะครับ ลงเป็นเทรนด์ขึ้นยาว ยาวใหญ่เนาะยาวใหญ่ ยาวใหญ่แท่งเต็ม จะขึ้นเหมือนเหมือนชุดนี้ อันนี้เป็น wave หนึ่งขึ้นแค่นี้ wave สามมันต้องมันต้องไกลกว่าอยู่แล้วเนาะ ถ้าไม่กล้าซื้อที่ low ก็รอให้เขาขึ้นก็ได้นะครับ ขาขึ้นใดๆก็แล้วแต่จะต้องมีการย่อทดสอบเสมอเนาะ ถ้าจะขึ้นถ้ามันลงมาจริงอ่ะ การขึ้นมันจะต้องย่อหนึ่งทีนะครับ เราค่อยจอยก็ได้ อ่าสำหรับโซน่าก็ต้องต้องต้องรอดูก่อนนะครับ แต่ล่าสุดแท่ง week สัปดาห์ที่ผ่านมา เต็มเสมอนะครับ แดงเสมอไส้น้อย <laughs> ก็อาจจะมีลงอีกเนาะโซน่ารอก่อนไม่กล้าวิเคราะห์เลย ในห้องก็ไม่ได้ส่งให้นะครับใน ไลน์ Official ขอขอขอดูก่อน ขอดูก่อนนะครับ แต่คาดว่าน่าจะหลุด น่าจะลงมา Fibo Degree เนี่ยแหละ แปดสิบเก้า ดอลลาร์กับ เจ็ดสิบห้า จะอยู่ระหว่างนี้นะครับ ลอดช่องนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นยาวนะครับ หนึ่ง สอง ตามห่วงปกตินะครับ ตามห่วงเก็งกำไรปกติอะไร ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คริปโตไม่ได้ตายหรอกครับ ตามมีซื้อมีขายธรรมดาเนาะ อะไรต่อ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ เดี๋ยวรอรอแก้ทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวรอให้ Bitcoin จบ เดี๋ยวแก้ให้ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ตัวเล็กเนี่ยแดง เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ อืม เดี๋ยวรอ Bitcoin จบก่อนเนาะ อาจจะมีแย่นะครับ รอก่อน <laughs> ใดๆก็คือต้องรอ Bitcoin นะครับ <coughs> เหรียญครับ ครับเป้าเดิมเนาะ ผมมองว่าถึง สามสิบห้า บาทนะครับ ครับ ไปไหนต่อ บี เอ็น บี เหรียญ บี เอ็น บี มีใครตามอยู่ไหมครับ บี เอ็น บี บี เอ็น บี มุมมองคลื่นหนึ่งลงสองเนาะ หนึ่งลงสองนะครับ ราคาตอนนี้ เก้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ บี เอ็น บี ก็ยังมองลงต่อ น่าจะยังไม่จบ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย อืม มีโอกาสถึงไอ้เจ็ดร้อยปลายๆเนาะ เจ็ดแปดสี่ถึงเจ็ดหกหกศูนย์อาจจะถึงนะครับ แต่ก็ต้องรอ Bitcoin นะครับ เบื้องต้นน่าจะยังไม่จบ น่าจะพักฐานยังไม่จบ บี เอ็น บี พักจบ สามพัน นะครับ พัก พักจบ สามพัน เนาะ เอา สามพัน ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ ไม่ ไม่ได้สนใจ ถ้ามันจะพักฐานรูปแบบนี้ให้ชัดเจน ให้ ให้เห็นนะ ถ้าจะพักแบบ แบบนี้เนี่ย ถ้าลงมันไม่ลงแบบนี้นะครับ สำหรับลงเขาไม่ได้ลงแบบนี้ มันต้องเป็นแท่งแดง ยาวๆ อันนี้ลงพักลงพัก เป็น มันมีคนซื้อมาตลอดทางนะครับ แต่ที่มันลงก็เพราะว่าคนขายเยอะกว่าแค่นั้นนะครับ ก็ยังมีคนซื้อคนซื้อตามแนวรับ ก็มีแรงซื้อเข้ามาตลอดสำหรับ บี เอ็น บี บี เอ็น บี ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญ Utility นะครับ แต่คือมันเป็น ประตูเนาะ ประตูสำหรับ อ่า เข้าซื้อ Altcoin นะครับ เหรียญนี้ผมยังมองว่าขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ และจะเป็นขาขึ้นอีกสักพักหนึ่งเนาะ จะเป็นขาขึ้นใหญ่ๆเลยแหละนะครับ หลังจากพักจบ ก็จะอยู่เนี่ยนะครับ โซนกล่องฟ้าเนาะ โซนนี้แหละ แย่สุดก็ เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะยังไม่จบ น่าจะยังไม่จบ รอ Bitcoin ดึงกลับหนึ่งที เดี๋ยวจะมีตบอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค เอด้า เอด้าหลุด ยังไม่ซื้อหรอก เอด้า ที่ซื้อไปแล้วก็มี ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ ซื้อไปแล้ว ลิงก์ซื้อไปแล้ว สองเหรียญ อาจจะยัง อาจจะยังไม่จบเนาะ ที อาร์ เอ็กซ์ จบชุดนี้ขึ้น ยาวขึ้น เดี๋ยวรอก่อน รอ Bitcoin พักจบ อ่ะ สรุปนะครับ สรุป เดี๋ยวสรุป มีเวลาไม่นาน อ่ะ สรุป สำหรับ Bitcoin นะครับ เอ บี ซี สำหรับ Bitcoin เดี๋ยวต้อง ต้องรอก่อน ต้องรอให้เขาลงให้ให้จบนะครับ คลื่นสอง เนาะ Dogecoin มัน มันวิเคราะห์ไม่ได้นะครับ วิเคราะห์ยังไม่ได้ รอบเมื่อกี้เขาก็ไม่ได้ขึ้นไปตาม นะไม่ได้ขึ้นไปตามที่คิดไว้ แต่มันน่าจะเป็นคลื่นสองกันหมดนะครับ วี Dogecoin ก็มาอยู่เนาะ บิตคอยมาอยู่นะครับ Dogecoin ไม่ควรที่จะลง อ่า หลุดไส้ ไม่ควรที่จะหลุดไส้นี้ แต่ต้องรอบิตคอยแปดหมื่น รอดูว่ามันจะลงแค่ไหน นะครับ Dogecoin เดี๋ยวมาไลฟ์ให้อีกทีนึงเนาะ ต้องไม่หลุดไส้ เพราะว่า กราฟเปล่า กราฟเปล่าผมให้หัวนี้เป็นคลื่นหนึ่ง นะครับ ดึงกลับใน time time frame ใหญ่เรามองเห็นเป็นไส้ แต่ใน time frame เล็กมันก็มีปิดแท่งให้ให้ดูเหมือนเดิม ผมมองว่าชุดมันเป็นมันเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ มันเป็นขาขึ้น คลื่นหนึ่ง ชุดนี้ลงสอง ต้องต้องไม่หลุดไส้นะครับ ซับซ้อน ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย อาจจะถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ก็ได้ ลงอีกสักพักหนึ่งเนี่ยที่ทำตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม น่าจะลงอีก เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ รออีกสักพักหนึ่ง สำหรับ Dogecoin อ่ะเดี๋ยวสรุป Bitcoin ให้ก่อน Bitcoin ลงมาตามที่คิดนะครับ ลงมาตามที่ ลงมาตามแผนใหญ่สำหรับท่านใดที่ตามไลฟ์มาสักเดือนหนึ่งเนี่ยจะรู้เลยว่าจังจังหวะนี้เนี่ย จังหวะเนี้ยเนี่ยคือจังหวะที่ผมรอนะครับ จังหวะที่ผมรอ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้เล่น spot ไม่ได้อะไรเลย ก็มี spot ชุดหนึ่งแหละ ตรงนี้ จะขายหนึ่งสองห้าก็ไม่ได้ขายสักที เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่วงนี้น่าจะจำกันได้นะครับ แล้วผมก็บอกว่ามันจะลงจะลง ผมก็มองว่ามันจะลงหนึ่งรอบเจ็บๆก่อนที่จะขึ้นยาวก่อนที่จะไปสองแสนสามแสนห้าสิบห้าล้าน จะเจ็บหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ก็ใช่ อารมณ์มาใช่นะครับ โอเคเนาะ <laughs> ไม่หลุดหรอก ถ้าหลุดก็ มันต้องเลิกเลยนะ ถึงขั้นต้องเลิกเลย ถ้าหลุดโลนี้นะครับ ต้องพักไปเป็นปีอะ ฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นขนาดนี้แล้วจะมาหลุดโลนะครับ ต้องพักเป็นปี ก็จะต้องกลับลงมาเล่นโซนนี้ ใหม่ แต่ไม่น่าหลุดนะครับ ไม่น่าหลุด เพราะผมมองเป็นคลื่นลูกใหม่ไปแล้ว นะครับ มันเป็น และไอ้ชุดนี้นะ ผมไม่ได้ label ให้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา ผมเลยไม่ได้ label ชุดนี้ให้ แต่ในใจผม มันมีในใจอยู่ ผมมองว่ามันเป็นขาขึ้นยาวนะครับสำหรับ Bitcoin เดี๋ยวอดทนรอกันอีกสักพักหนึ่ง เบื้องต้นก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน ผมจะออกก่อนนะครับ Bitcoin เดี๋ยวจะรอซื้อ แปดหมื่นถ้วนเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเด้งให้ออกอยู่ เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นห้าพัน ออกไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่ เอาออกก่อน เป็นเทรนด์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังไม่จบ จะต้องทำขาอย่างหนึ่งทีเนาะ จะกินเวลาด้วย ชุดนี้จะกินเวลานะครับ กินเวลาให้เหมือน จะเด้งให้เหมือนจบ แต่ไม่จบ เพราะว่าคนจะซื้อเยอะ ทีนี้มันจะเขียว เขาจะต้องทุบหนึ่งทีเพื่อให้เกิดการถัว รายย่อยจะถัว นึกออกไหมครับ ถัวแล้วซื้อ ถัวแล้วก็มันจะมีคนใหม่เข้ามาซื้อ เอ้ย ราคานี้ซื้อมันถึงจะเกิดการพุ่ง มันจะต้องมีคนติดดอยก่อน มันถึงจะพุ่งได้ เพราะว่ามันคนที่ติดจะถัวนะครับ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวกับฟิวเจอร์เนาะ ไม่ ไม่พูดถึงฟิวเจอร์ มันพุ่งเนี่ย บางทีมันเกิดจาก FOMO ก็ได้ มันเกิดจากการถัวก็ได้นะครับ ถ้าไม่ติดเขาจะไม่ถัว เดี๋ยวจะมีการ อ่า จะ จะมีการติด อีก ถ้า ถ้าลงมา แปดหมื่นแปดพัน ก่อนก็ดี ถ้าลง ถ้า ถ้าหลุดวันนี้เนี่ย ถ้าหลุดลงมา แปดหมื่นแปดพัน แปดหมื่นหกพัน อ่ะ โอเค สามจบ เดี๋ยวจะเด้ง เก้าหมื่นหกพัน โอเคนะครับ เป็นห่วงก็เลยมาไลฟ์ เดี๋ยวหาว่าไม่ ไม่ดู ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ ติดนะครับ ติดงานหนักมากนะครับ ทั้งงานทั้งเรื่องส่วนตัว ปวดฟันด้วย อากาศก็หนาว อ่าโอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับ Bitcoin ไปดูต้นไลฟ์ ใครไม่ทันก็ไปดูต้นไลฟ์ นับให้แล้ว เป็น wave สอง ลง wave สอง เดี๋ยวขึ้นยาว ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ ขึ้นยาวแน่นอนครับ โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ จบเนาะ อืม ต้นปีเหรอ ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าพักเสร็จขึ้นเลย ไม่รู้ยังไงก็แล้วแต่พักจบครบห้าคลื่นเนี่ย มันจะไม่ sideway เพราะมัน sideway ลงมาแล้ว มันไม่ได้ มันไม่ได้ลงเป็นเทรนด์ เทรนด์เฉพาะขาตี ถ้าพักจบเสร็จต้องไปนะครับ บิตคอยน์ไป พักจบ อย่าหลุด low อย่าหลุด เจ็ดหมื่นสี่ ถ้าหลุด เจ็ดหมื่นสี่ ตัวใครตัวมัน <laughs> โอเคนะครับ สองแสนครับ บิตคอยน์ สองแสน สองแสน สองแสนดอลนะ อ่ะ เดี๋ยวรอพัก รอพัก ใครไม่ทันไปดูต้นไลฟ์นะครับ โอเค ขอให้ทุก